ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Minzo นะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันที่เรารอคอยมานานแสนนานมากค่ะทุกคน คือว่าเราได้รับ PIN แล้วค่ะ คือเราอะผ่านเกณฑ์แล้วใช่ป่ะ แล้วGoogle อะ Google AdSense อะส่งเหมือนส่งคำเขาเรียกว่าอะไรนะคำขอ ให้เราอะกดขอ PIN ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ วันที่เราอัดคลิปคือวันที่ 23 พฤษภา เกือบ 1 เดือนนะทุกคนเราแบบรออย่างใจจดใจจ่อนะคะ เดี๋ยวเราอะจะมาแกะไปพร้อมๆกันกับทุกคนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องตัดก่อนเนาะ เพราะว่าเขามีรอยมาให้เราแกะนะคะ เราก็จะมาแกะพร้อมๆกันเลย แต่ว่าตัดแล้วกันเนาะ น่าจะเร็วกว่า เขาให้ตัดขอบนะคะ ก็จะมาตัด เขาให้ตัดขอบข้างนอกออกก่อนนะคะ จะตัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนอุ๊ยตื่นเต้นน่ะ คือไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ ทุกคนเชื่อปะ คือเราอะคิดว่าแบบต้องได้กดขอรอบสองแน่เลยอะไรเงี้ย เพราะว่าสถานการณ์ด้วยอะไรด้วยใช่ปะไหนจะโควิดอีกอะไรอีกอะไรอย่างนี้ เราก็เลยแบบพยายามทำลืมๆไปอะไรเงี้ย เมื่อวานน่ะก็ยังนั่งแบบว่าบ่นอยู่เลย ว่าแบบเออเมื่อไหร่ PIN จะมานะ จะครบแบบเดือนนึงแล้ว แล้ววันนี้ก็ได้แล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นกระดาษอย่างนี้เนาะปึ๊บปึ๊บนี้เขาก็จะบอกมาให้เราไปค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้องเข้าไปที่ Google AdSense ก่อนนะคะเราจะเข้าไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราจะทำใน iPad ละกันเนาะไปปึ๊บอ้าวแล้วกดเข้าไปค่ะ มาแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเขาบอกว่าให้เรายืนยันที่อยู่สำหรับเรียกเก็บเงินนะคะ ซึ่ง PIN นะส่งให้เราตั้งแต่วันที่ 28 เขาจะบอกอยู่ เราก็กดเข้าไปที่ยืนยันค่ะ เสร็จแล้ว เราก็นำ PIN ที่ได้นะคะ 6 หลักกรอกลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ PIN ก่อนนะคะแบบหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ PIN ลงไปกันค่ะตืดตืดตืดแล้วก็กดส่งค่ะ รอมันโหลด <laughs> ทุกคน การยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นแล้ว เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่หน้าแรกกันซิ รีอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่ใส่ PIN ไปแล้วเนี่ย จะเป็นยังไง โอ้ยเขาได้รับข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องของการชำระเงินเนาะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ การกรอก PIN ไม่มีอะไรยากเลยนะทุกคน ก็ที่อยากจะมาบอกทุกคนเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจทำให้มันผ่านเนาะ คือเราอะกลับมาทำช่องจริงจังอะค่ะ ได้ประมาณ 7-8 เดือนแล้ว แล้วก็ทีเนี้ยก็ทำมาเรื่อยๆเนาะ จนผ่านแบบผู้ติดตาม จนผ่านแบบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอผ่านตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีให้เราอะกด เริ่มสร้างรายได้ เราก็กดไปเนาะ แล้วเขาให้เราอะรอเขาก็จะจดหมายเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าให้รอ 2-4 สัปดาห์นะคะ ถ้าเกิดว่าเกินนี้แล้วยังไม่ส่งจดหมายฉบับนี้เนี่ย ฉบับนี้ที่คนเห็นอะมาให้อีก ก็ให้กดขอ มันจะสามารถขอได้ 3 รอบค่ะ แต่เราอะขอรอบเดียว แล้วก็ใช้เวลาไม่ถึง 1 เดือนอะก็ได้จดหมายอันนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็โฆษณาของเราเนี่ยก็คือยังเหมือนแบบเปิดสร้างรายได้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยเหลือ อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ การสะสม เงินนะคะ ให้ถึงยอดตามที่ YouTube กำหนดก็คือ 100 US นั่นเองถึงจะสามารถถอนออกมาได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำได้แล้วประมาณ 20 ประมาณนี้เนาะ 20 กว่าๆประมาณนี้นะคะ ก็คือสู้กันต่อไปค่ะ อยากจะบอกว่าทุกคนนะคะ ที่กำลังทำอ่ะ ก็คือเริ่มทำได้เลย เราอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีแบบผู้ติดตามไม่ได้มีฐานคนดูมาก่อนนะคะ แต่ว่าใช้ความตั้งใจเอาเนาะ ก็ยังไงนะคะ วันนี้ก็เนี่ยแหละจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูว่าเราอ่ะได้ PIN แล้วแล้วเราก็กรอก PIN เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ยังไงนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะ เพื่อที่แบบจะได้ไปสู่แบบว่า 10,000 sub 100,000 sub แล้วก็แบบ1 ล้าน แล้วก็ไปจน 10 ล้านเลยนะคะ บ๊ายบาย